มาดูตาราง 3.2 นะครับ บอกว่าเขาจะแบนการใช้งาน อุปกรณ์นะครับ ตาม เนี่ย EU F Gas Regulation 2014 เนี่ยยังไงบ้างนะ Excerpt นี่หมายถึงคัดลอกบางส่วนออกมานะครับ คัดลอกออกมาบางส่วนนะ Excerpt นะครับ การใช้งานก็คือช่องนี้นะครับ อันนี้เป็นHFC เป็น GWP limit นะครับ แล้วก็จะแบนเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ไล่ไปแบนปี 2015 2020 2022 อะไรอย่างนี้นะ 2025 นะครับ ลองดูที่เขาไล่แบนอะไรบ้างดูเร็วๆนะ เขาจะห้ามใช้ HFC ในอุปกรณ์อะไรบ้าง นี่ ตู้เย็นกับตู้แช่ในบ้านนะครับ แบนตั้งแต่ 2015 มาแล้วนะครับ ตู้เย็นตู้แช่สำหรับ commercial นะสำหรับ เชิงพาณิชย์นะ ซึ่ง ก็เป็นแบบ hermetic seal ด้วยนะ ก็คือเดี๋ยวจะได้รู้จักคำนี้ตอนที่เรียนเรื่อง compressor เนาะ hermetic seal นี่ก็แบบ ปิดสนิทเลยนะครับ แกะแยกส่วนไม่ได้นะครับ คือประกอบคอมเพรสเซอร์เสร็จปุ๊บซีลสนิทเลยแบบไม่สามารถถอดประกอบได้ถ้าเจ๊งก็เปลี่ยนทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่สามารถแยกชิ้นส่วนได้ ไม่สามารถเปิดดูข้างในได้ อันนี้ก็จะแบนปี 2020 ซึ่งแปลว่าแบนไปแล้วนะครับ ตู้เย็นตู้แช่ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่ GWP 150 อันนี้ก็จะแบนปี 22 คือ กลุ่มในบ้านนี่แบนก่อนเลย ถึงแม้ว่า GWP มันจะน้อยนะ แต่แบนไปตั้งแต่ปี 2015 แล้ว ตู้เย็นตู้แช่เชิงพาณิชย์เนี่ย อะไรที่มันสร้าง GWP สูงเนี่ยเขาแบนก่อนปี 20 นะครับ และที่ GWP ต่ำลงเนี่ยก็จะแบนช้าหน่อยก็เป็นปี 22 นะครับ เครื่องทำความเย็นแบบ stationary ก็คือแบบตั้งอยู่กับที่นะครับ ยกเว้นกรณีที่ทำความเย็นต่ำกว่า-50 นะ อันนี้ GWP 2005 เนี่ยแบนเลยปี 2020 นะครับ อันนี้เหมือนกัน ส่วนระบบแช่เย็นที่เป็นระบบ รวมศูนย์นะครับ อยู่ตรงกลางเนี่ยนะ ก็อันนี้เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ขนาด 40 กิโลวัตต์ ขึ้นไป 40 กิโลวัตต์ thermal จับหาร 3.517 นะครับ ก็จะได้เป็นตันออกมา ก็เท่ากับ เท่าไหร่ล่ะ 10 ไม่รู้เลย 12 13 ตันอะไรประมาณนี้ขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะแบนตั้งแต่ปี 2022 นะ GWP 150 อันนี้เหมือนกันนะครับ ระบบทำความเย็นแบบรวมศูนย์นะ แบบที่ว่าอยู่ตรงศูนย์กลางเนี่ยมีห้องเครื่องกลางห้องแช่กลาง แล้วก็เป็นแบบ Cascade System นะครับ อันนี้ GWP 1,500 เนี่ยแบนตั้งแต่ปี 22 นะครับ สำหรับ แอร์นะครับทำความเย็นแบบเคลื่อนที่ได้เนี่ย GWP 150 เนี่ยแบนปี 2020 แล้วก็แอร์ที่เป็น Split Type นะครับ ซึ่งมีสารทำความเย็นในกลุ่ม Fluorinated เนี่ยนะครับ อยู่น้อยกว่า 3 กิโลเนี่ย GWP 750 เนี่ยจะแบนตั้งแต่ปี 25 แล้วก็เหลืออีกปีหนึ่งต้องแบนละนะครับ ไม่ใช่อีกปีหนึ่งสิ นี่เดือนตอนที่อ่านนี่เดือนกรกฎาคม สิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนเหลืออีก5 เดือนจะแบนละนะครับนะสำหรับเครื่องทำความเย็นแบบ split type แบบแยกส่วนนะครับนี่ก็เป็นอันจบหัวข้อ 3.7 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อ 3.8 นะครับ เป็นเรื่อง containment นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องแบบพวกภาชนะเรื่องที่เราป้องกันไม่ให้มันมีการรั่วไหลของน้ำยานะครับ แล้วก็ training ก็คือการฝึกอบรมนะครับ